สวัสดีจ้า มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งวิถีลูกชาวนา วิถีเกษตรกรไทยจ้า ไถนาทวนๆ ด้วยรถไถเดินตาม เสี่ยโกเป็นผู้บังคับ ขึ้นไม้กระดานรูดปื๊ดรูดปื๊ดพู้น เลาว่าทรงคือสิม่วนว่าซั้น เห็นลุงไถ ปกติเลาขึ้นรถใหญ่เดะพี่น้อง ขึ้นรถไถ อั่น คูโบต้า มื้อนี้เลาเห็นลุง อั่น ไถคือสิเป็นตาม่วนว่าซั้น ขึ้นไม้กระดาน ขึ้นบาทแรกไม้กระดานหลุด เชือกขาดปด ได้ย่าง บาดนี้ไม่ย่อท้อมาต่อไม้กระดานใหม่ มัดเชือกใหม่ ใช้เชือกข่าวเลยบาดนี้ พู้น คือสิม่วนเนาะ ไถนา วิถีลูกชาวนาจ้า ตอนนี้เสี่ยโกก็กำลังไถ ไถไร่นา ดำไปแล้วหนึ่ง หนึ่งไร่นั่นพี่น้อง ดำไปแล้ว ดำเสร็จแล้วบัดนี้มาไถไร่นี้ วันนี้ได้หนึ่งไร่ บัดนี้มาไถไร่นี้ จะดำพรุ่งนี้จ้า มื้ออื่นเช้าลุงก็จะมาคาดไถไว้ แล้วก็จะดำ ทางพี้ยังใช้แบบดำอยู่เดะพี่น้อง หว่านก็มี ของเจ้าของก็หว่าน แต่ว่าอันนี้ลุงเลา เลามี อั่น เครื่องหลกกล้ามือฉมัง เลาก็เลยดำ เสี่ยโก ขึ้นไม้ดู โชว์ โชว์ขึ้นไม้ดู รูดปื๊ดรูดปื๊ด <laughs> ขึ้นเหยียบไม้เทื่อหนึ่ง อั่น หน้าเงิง <laughs> พู้นน่ะรถก็จนอืดเนาะ เจ้าก็เบิ่งหุ่นเจ้าแหน่ ลิโตนรถเดะวะ ฮากเอียเอียพู้นนะรถนะ บัดห่าลงเตี้ยขึ้นมันคือจั่งแล่นลืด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 ไป <laughs> บักอ้วนขึ้นแหมมันบ่ไป <laughs> เบิ่งมันขึ้นแต่ละเทื่อมันบ่ไปเดะน่ะ <laughs> มันขึ้นแต่ละเทื่อมันต้องยัน เนี่ยใส่โค้งมา เอาเอา <laughs> เฮ็ดไป ขึ้นไถเทิงรถใหญ่คือรถน้อยบ่ อันใดม่วนกว่ากัน แต่ว่าอันนี้เป็นตาม่วนเดะเบิ่งทรง อ้าว ขึ้นไม้กระดานแล้ว ป่วนป่วนป่วน ใส่ ใส่เกียร์ดู ใส่เกียร์แบบรูดปื๊ดรูดปื๊ดดู เข้าโค้งแสนแปด บุย บุย เอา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  แนวใดแนวใด แบบเข้าโค้งแบบโค้งบ่ผ่อนเลยแหมอ้วน เอาแบบโค้งบ่ผ่อนเลยแหม หัวไป
ตายแค่มันมั่วที่ส้ม
อืม ไปต่อยังไม่ยอม มึงต้องให้ลุงเตียนเสียเซียนยอดสอนบ่ บ่ผิวเลย <laughs> เสียโก แล้วง่ายบ่น้อ วิถีชาวนาบ้านเราตะเว็นตกดินแล้วเดะนี่กำลังสิมืดพี่น้อง อืม แม่นหยังล่ะ ไม้หลุด <laughs> เสื้อขาดอีกแล้ว จังบักสังเอาเสื้อขาวเลย <laughs> มึงก็อย่าสุภาพอันพยายามปานนั้นแหล้วดอกอ้วน มันรับน้ำหนักบ่ไหว เว้นลุงเตี้ยเฮ็ดกูว่ามันเลาแล่นนั่น อันนี้อิหยังขนาดอันขึ้นเทิงไม้ยังคือจั่งย่างเอานี่เว้ย โอ้ย ต้องเอาอันน่ะเสือกเบอร์ใดน้อ ขาดสองเทื่อแล้วเดะนี่หลุดสองเทื่อแล้วเสือก <laughs> โอ้เสือกน้อยอีหลีล่ะ <laughs> เสือกขาวหุ่น <laughs> หลุดดูก็ดูเนาะ บ่ผ่านโปรแล้วมึงอ้วน หลุดอีกแล้วเสือก ย่างบัดนี้ก็ยื้อก็ขึ้นบัดนี้คืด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  เมื่อยหอบ <laughs> บักอ้วน จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชาวนาเนาะจ้ะลูกชาวนาลูกเกษตรกร ต้องทำเป็นทุกอย่างวิถีชาวนาไถนาจ้ะพี่น้องด้วยรถไถเดินตามจ้า ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กด subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องซอยกด subscribe ซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าคลิปนี้กับ สาวอุดรนอนนาขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ